สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 4 มีนาคม 2568 นะวันนี้ก็เป็นวันอังคารอยู่นะครับวันที่ 4 นะดาวโจนส์ VIP จะออกเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับของทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับจดเอานะครับขออภัยด้วยนะครับแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็ ทำนั่นทำนี่เสร็จวันนี้มาช้าเลยประมาณนี้นะครับก็เลยรีบๆนะครับประมาณนี้นะ9กับ0นะครับ9กับ0นะ9กับ0นะครับ94 95 96 97 98นะครับ ชุดเขานะ04 05 06นะครับเด่นนะส่วนชุดวินก็4 5 6 7 8 9 0นะครับวินกันเข้าไปนะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับออกเที่ยงคืนครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับจดเอานะครับให้เวลานะให้เวลาอยู่นะครับประมาณนี้นะครับจดเอาเลย มองเห็นอยู่นะครับเห็นอยู่นะ ครับ ครับโอเคนะครับตามนี้นะจดทันอยู่เนาะครับแคปเจอหน้าจอไว้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ